สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada_pagin แล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินขนมหวานจ้า ชื่อสิยาวแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ ขนมหวานมีชื่อว่า ข้าวเหนียวดำเต้าส่วนกะทิสดจ้า นี่ เป็นข้าวเหนียวดำ เต้าส่วน กะทิสด มาจ้า มาลงมือกินนำกัน แซ่บๆ หอมเต้าส่วนจ้า คนก่อนเด้อจ้า แป๊บนึง เดี๋ยวขอเพิ่มกะทิอีกนะจ้า เพิ่นให้กะทิมาหลายอยู่เด้อจ้า เทเลย คนให้มันเข้ากันนะจ้า มันสิได้นัวกลมกล่อม นี่ ข้าวเหนียวดำเต้าส่วน อ่ำเลยนะจ้า หอมกะทิจ้ะ ข้าวเหนียวดำก็มีกลิ่นหอม เวลาเคี้ยวแล้วมันสิกรุบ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 เลยจ้ะ ข้าวเหนียวดำ มีความยืดของเต้าส่วนจ้ะ ชื่นใจจ้ะ กินของหวานแล้วชื่นใจ แซ่บจ้ะ จักสิบรรยายไว้จั่งใดความแซ่บ ขนมไทย ขนมหวาน แซ่บทุกอย่างเนาะจ้ะ คนไทยเนาะ ของกินแซ่บหลายเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวดำอะ เข้าหลายเมนูเลยจ้ะ ถ้าสมมุติไปฮ้านของหวาน ข้าวเหนียวดำ บางเทื่อก็เลือกข้าวเหนียวดำกับถั่วดำ ข้าวเหนียวดำถั่วดำ ข้าวเหนียวเปียกก็มีจ้ะ ข้าวเหนียวเปียกดำ อันนี้ข้าวเหนียวดำเต้าส่วนกะทิสด แบบ mix and match ได้หลายเมนูจ้ะ แซ่บจ้า เอาละจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ